ประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสามารถในการขนส่งทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ไปยังประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาคเอเชียตะวันออกแปซิฟิก ด้วยวิสัยทัศน์และนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการพัฒนาให้เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกเป็นพื้นที่หลักในการดำเนินยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม หนึ่งในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญคือ การพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกให้เป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์แห่งที่สามของกรุงเทพ ซึ่งโครงการสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงแกนสัญจรหลักของ อี อี ซี ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้ทั้งสามสนามบินรวม สองร้อย ล้านคนต่อปี โดยโครงการสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกตั้งอยู่บนพื้นที่ของกองทัพเรือเนื้อที่ หกพันห้าร้อย ไร่ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อศูนย์กลางการเดินทางทุกรูปแบบ พื้นที่รวมกันกว่า สี่แสน ตารางเมตร รองรับผู้โดยสารได้ สิบหก ล้านคนในปีแรก และสามารถขยายได้ถึง หกสิบ ล้านคนในอนาคต ในส่วนนี้ชุมชนบ้านอำเภอตั้งอยู่บนเทศบาลตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี หาดบ้านอำเภอ ชายหาดบรรยากาศเงียบสงบในโซนอำเภอสัตหีบ แต่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากพัทยา เป็นชายหาดที่มีทิวทัศน์สวยงาม มีแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูปหลายจุด ทั้งกังหันลมยักษ์ แนวหินกั้นทรายและคลื่น และทุ่นกลางทะเลที่สีสันสดใส บ้านอำเภอ มีศูนย์รวมจิตใจและหล่อหลอมผู้คนในชุมชนคือ ศาลเจ้าแม่ฝอยทอง และศาลเจ้าพ่อสามกรม ซึ่งบริบทโดยรอบของบ้านอำเภอเป็นพื้นที่ติดชายทะเล ใจกลางชุมชนมีคลองและป่าชายเลนจำนวนไม่มากนัก อาชีพส่วนใหญ่ที่คนในชุมชนทำคือ อาชีพชาวประมง นอกจากนี้ภาคเอกชนยังร่วมมือกับภาคประชาชน ชาวบ้านในพื้นที่จึงเกิดโครงการรักทะเล เสน่ห์บ้านอำเภอขึ้นมา เพื่อให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา อนุรักษ์ และรักษาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน